ที่สุดของงานอัญมณีและเครื่องประดับระดับโลก เริ่มแล้วกับ Jewellery and Gems ASEAN Bangkok 2023 เริ่มแล้ว Jewellery and Gems ASEAN Bangkok 2023 หรือว่า Jewellery and Gem ASEAN Bangkok 2023 ครั้งแรกในประเทศไทย งานเดียวที่ชวนคุณไปพบกับเครื่องประดับและอัญมณีจากทั่วโลก อาทิญี่ปุ่น จีน เกาหลี ฮ่องกง ตุรเกีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ศรีลังกา อินเดีย โปแลนด์ และคอลเลกชันสุดพิเศษหายากกว่า 10,000 รายการจาก 400 แบรนด์ชั้นนำของโลก มาสร้างความแตกต่างบนธุรกิจ และค้นพบเครื่องประดับที่เป็นคุณ ระหว่างวันที่ 26-29 เมษายน 2566 ณ ฮอลล์ 1-2 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อยกระดับงานแสดงสินค้าอัญมณี และเครื่องประดับของไทย ให้เป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับในระดับภูมิภาคเอเชีย
คือพิธีเปิดของเราเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยจากการเตรียมงานนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐหรือว่าทางสมาคมต่างๆแล้วก็ทางผู้ประกอบการนะคะทำให้เราจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะโดยการที่มีผู้เข้าร่วมพิธีเปิดเนี่ยตั้งแต่ทางของสภาอุตสาหกรรมหอการค้าแห่งประเทศไทยกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็จากสมาคมต่างๆรวมทั้ง มีเครื่องจิวเวลรี่ของทาง8บริษัทด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นของไทยของฮ่องกงของญี่ปุ่นของอินเดียนะคะที่มาร่วมในการที่จะให้นางแบบเราเนี่ย ใส่แล้วก็เพื่อที่จะได้ เชิดชูผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วก็ให้ได้เห็นด้วยว่า Product ของประเทศไทยเนี่ยเด่นยังไงค่ะ อย่างวันแรกนะคะก็พิธีเปิดอย่างอลังการเปิดไปแล้วนะคะในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะมีการสัมมนาซึ่งสัมมนาเนี่ยจะมีทุกๆวันค่ะสัมมนาเนี่ยจะมีทั้งเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านการตลาดแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของผู้บริโภคเช่นการที่ จะแต่งจิวเวลรี่ยังไงจะจัดจิวเวลรี่ยังไงเพื่อให้ถูกโฉลกแล้วก็มีโชคในการทำอาชีพการงานนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเวิร์กช็อปในการที่จะให้คนที่เข้ามาชมงานเนี่ยสามารถทดลองทำจิวเวลรี่ของตัวเองค่ะแล้วก็จุดสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่าเรามีการส่งเสริมให้กับทาง young designer ของไทยนะคะซึ่งเป็นนิสิตนักศึกษาของมหาลัยต่างๆเนี่ยเข้าร่วมประกวดการ จิวเวลรี่ของตัวเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทั้งหมดเนี่ย 26 ทีมจาก 13 มหาวิทยาลัยด้วยกันนะคะ ซึ่งจะมีการจัดประกวดแล้วก็ตัดสินเนี่ยกันในวันพรุ่งนี้ค่ะเอานะคะตอนนี้เนี่ยจากการที่เรามีการลงทะเบียนล่วงหน้าทางเว็บไซต์แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากการเปิดงานแล้วเนี่ยเรายินดีเลยค่ะที่จะเรียนเชิญทุกๆท่านในการที่เข้ามาลงทะเบียนที่หน้างานนะคะแล้วก็สามารถที่จะเยี่ยมเข้าชมงานได้ค่ะ เพราะว่าเรามีทั้งหมดเนี่ย 400 บูธจาก 15 ประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นโอกาสดีที่สำหรับ ผู้ชมงานในประเทศไทยจะได้เห็น product ของประเทศต่างๆ ทั่วโลกค่ะ อย่างที่เรียนนะคะงานของเราในวันนี้เริ่มต้นนะคะวันที่ 26 จะมีจนไปถึงวันที่ 29 ค่ะ งานจะเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น แต่ว่าตอนวันที่ 29 เนี้ยงานอาจจะต้องปิดเร็วนิดนึงนะคะ คือ 5 โมงเย็นเนื่องจากว่าผู้ประกอบการจากต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะต้องแพ็คของกลับบ้านค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะให้มาชมงานกันตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆวันค่ะ เพราะมีกิจกรรมที่น่าสนใจทุกๆวันค่ะ